สวัสดีค่ะ เช้านี้ที่สวิตเซอร์แลนด์ วันนี้เดินทางกลับไทยเนาะค่ะเนาะ 9 โมงเช้าแล้วเนาะกำลังจะออกจากบ้านเพราะว่า9 โมงเช้าของเวลาอยู่นี่เนาะค่ะ สวัสดีสุขุสุขคน เป็นการเดินทางที่ หลายชั่วโมงเนาะค่ะเพราะว่า อัน ออก เครื่องออกบ่ายโมงครึ่งแต่ว่าอันออกจากบ้าน9 โมงเช้าแต่ก็ตื่นตั้งแต่6 โมงเช้าเนาะค่ะเตรียมของเตรียมหยังเนาะ ไปขึ้นสนามบินซูริก ก็ <laughs> ฟ้าวไปแน่เพราะว่าเราจะไปแวกกระเป๋าไป เช็คอินแล้วก็ไป นั่งท่าข้างในเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ หลังจากนั้นก็บิน 11 ชั่วโมงไปฮอดเมืองไทยตี 5กว่าๆกับ6 โมงเช้าเนาะ ตี 5กว่าๆกับ6 โมงเช้าไปฮอดเมืองไทย 11 ชั่วโมงบินตรงเนาะค่ะจาก ซูริกสนามบินซูริกไป สุวรรณภูมิ airport เนาะ บัดนี้ อันกะ เหนื่อยค่ะ เหนื่อยแต่ละมื้อ แล่นหน้าแล่นหลังเดี๋ยวกันนั้นเดี๋ยวกันนี้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นอันก็บ่ได้จะออกจากสนามบินเนาะค่ะเนาะอันก็สิอันไปฮอดหัน5 โมงครึ่งเพื่อจะเอากระเป๋าให้เอาหยังเรียบร้อยกับ6 โมงเช้านี่แหละค่ะ เพื่อจะเอากระเป๋าเอาหยังออกจาก immigration นะของสุวรรณภูมิเรียบร้อยก็อาจจะประมาณ7 โมงเช้าเนาะค่ะเนาะ อันก็เลยต่อเครื่องจากสุวรรณภูมิไทยเวียดเจ็ตเนาะค่ะไปอุบลราชธานีค่ะพี่น้อง เครื่องออก10 โมงครึ่งเนาะค่ะไปฮอดอุบลกับประมาณ11 โมงครึ่งเนาะตอนเช้าเนาะว่าใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งเนาะกันในการบินไปจากกรุงเทพไปอุบลนะคะ คือว่าอันบ่ได้พักผ่อนเลยค่ะ อันจะบินตรงไปเลยเนาะค่ะเนาะ ก็คือพักอยู่สนามบินประมาณ3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงนี่แหละเนาะ ก็นั่งถ่าอยู่หันแหละ <laughs> คือการเดินทางที่ยาวไกลเนาะค่ะใช้เวลาหลายชั่วโมงแล้วก็บ่ได้พักอยู่กรุงเทพเนาะ บ่ได้นอนอยู่กรุงเทพเพราะว่าเราจะเดินทางไปต่อเลย หลังจากนั้นไปฮอดอุบลอันจะเหมาแท็กซี่ไปจากอุบลเนาะ ไปถึงบ้านอันกะชั่วโมงกว่าๆเนาะอาจจะเป็นชั่วโมงครึ่งก็ได้เนาะ จากอุบลไปหม้องที่อันอยู่ศรีสะเกษเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยว <laughs> พาชมระหว่างการเดินทางเนาะค่ะเนาะ แล้วก็วิดีโอถัดไปก็พ้อกันอยู่ศรีสะเกษเลยเนาะค่ะ แพ็คกระเป๋าพี่น้อง แพ็คกระเป๋า เพื่อกันขูด กันกระแทก กันกระเป๋าลอกเนาะ 31 สวิสฟรังก์ อันนี้แบบธรรมดาเนาะค่ะ บ้านเฮาจักบาทเอง บ้านเฮาใบละ 200 เนาะค่ะ อันนี้ 31 สวิสฟรังก์ เฮ็ดให้บ่ค่อยดีเลย นั่งถ่าเครื่องค่ะ เอ้ย นั่งถ่าเช็คอินเนาะ
会员专享特权，价值高达3000泰铢的银币。
สวัสดีค่ะ สวัสดีสุขุสุคน <laughs> เช้าแล้วเนาะค่ะ พอดีมื้อวานอันมาฮอดบ้านเนาะ อันก็เลย <laughs> เหนื่อยเนาะค่ะพี่น้อง เดินทางหลายชั่วโมง สิตายเจ้าของเนาะค่ะ บัดอันมาถึงอุบล 11 โมงครึ่งเนาะ บัดทีนี้อันก็เลยเหมาแท็กซี่มา ค่าแท็กซี่ก็มาฮอดบ้านอยู่หม่องที่อันอยู่ อยู่ศรีสะเกษก็ราคา 1,400 เนาะค่ะ ค่าแท็กซี่เนาะ ก็โอเคค่ะ ซุอย่างโอเค เดินทางถึงศรีสะเกษอย่างปลอดภัยเนาะค่ะ เดี๋ยว มื้ออื่นจั่งค่อยจะพาย่างชมบริเวณบ้านเนาะ กำพอกำแพงอิหยังแบบนี้เนาะ เพราะว่าอันทาสีใหม่นำเนาะค่ะ ให้ช่างเพิ่นทาสีใหม่ให้ เดี๋ยวอันจะพาเบิ่งเนาะ ทาสีกำแพงใหม่มื้ออื่น <laughs> ขอจบวิดีโอแค่นี้เนาะค่ะ เพราะว่าอันบ่ได้ เหนื่อยหลาย บ่มีฮอดเวลาเฮ็ดวิดีโอระหว่างการเดินทางเนาะค่ะ พี่น้อง สิตายเจ้าของยังว่า <laughs> พ้อกันวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย รักษาสุขภาพค่ะ